งั้นโสดเป็นเพื่อนได้ไหม
พวกแก ฉันก็มีอะไรจะสารภาพเหมือนกันน่ะ
จะสารภาพอะไรคะ
จะเลิกเป็นตุ๊ด
เป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ฟีโน่สนุกได้ทุกที่ ชื่นชอบกันทุกคน โดดเด่นทุกสไตล์ฟีโน่ forever
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผู้ชายคนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือน และเขายังเป็นนักวิ่งมาราธอน บีโรคาเพอร์ฟอร์แมนซ์สำหรับผู้อ่อนล้าอ่อนเพลียช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาท มีวิตามิน B C และแร่ธาตุรวม สิบสอง ชนิด ขอแนะนำขนาด สอง เม็ดเพียง สามสิบเก้า บาท
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ราคากำลังลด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 
ลาซาด้าสิบเอ็ด สิบเอ็ด
แฟชั่น beauty ถูกสุด
ๆ อิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกที่สุด และช็อปทุกๆ ห้าร้อย บาท ลดเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ช็อปเลย
แม่ให้รักครอบครัวเรา รักที่เราสนุกจัดเต็มกับทุกเรื่อง ถึงแม้ต้องเจอสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่มีคนคนหนึ่งอยู่ข้างแอนเสมอ
พักบ้างนะ
ผ่านไปกี่ปี แอนก็น่ารักเสมอ ห่วงใยตัวเองและคนที่คุณรักด้วยแบรนด์รังนกแท้
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ปกป้องคนที่คุณรักจากแมลงพาหะของโรคร้ายชิลท็อกซ์กำจัดแมลงสาบพาหะโรคท้องร่วง ยุงลายพาหะไข้เลือดออก พิเศษ หกสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
ไม่มีน้ำตาลแต่ไม่ลดความซ่า มาสดชื่นกับสไปรท์กลิ่นเลมอนไลม์ไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่ นี่แหละซ่าโดนใจสไปรท์ไม่มีน้ำตาลลองเลย
สะใภ้จงเจริญอาทิตย์นี้พบกับนิวนภัสสร
สามีซื้อ ไอโฟน ให้ไม่ดีใจเหรอคะ
เขาไปแต่งเพลงให้ แต่งเพลงวันเกิด
พอคุณนิวเขาเปิดเพลงที่คุณเป๊กเปรมเขาร้องให้ฟังแล้วเชื่อไหมน้ำตาไหลเลย เอา ไอโฟน เหมือนเดิมดีกว่า
พร้อมกับคุณแม่แอนนี่ของน้องทีคายุ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะทันโทษ
จะสิบสองละค่ะ
อุ้ยสิบสองปีหน้าเขามีแฟนได้แล้วมั้งคุณแม่
สาวๆมา
และความแซ่บฉบับสะใภ้เดนมาร์กจากยายนาง
คนเดนมาร์กเนี่ยลูกคนแรกให้ห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าฉันเจอคนเดนมาร์กนะฉันแต่งกับคนเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ย
พี่นางอยากได้คนเดนมาร์กหรืออยากได้เงินจากลูกคนแรกห้าล้านนะ
วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้
เมียเป็นดีว่าเป็นนักร้อง
เวลาเรียกสามีเรียกสามียังไง
ฮันนี่
ไปเที่ยวสนุกแต่ผิวคล้ำเสียสะสมแบบนี้ทำยังไงดี ลองนี่ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามิน พร้อมสารสกัดจากพีชและพรีไบโอติก ช่วยฟื้นบำรุง boost ผิวดูกระจ่างใส สม่ำเสมอผิวดูสุขภาพดี ใหม่วาสลีน นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
ความสุขในทุกช่วงเวลาเริ่มที่ความหอมอร่อยจากมอคโคนา ผิวสวยจริงต้องกันแดดแตงโม เซรั่มลำไยและแครอทจากจุราเฮิร์บ รู้ใจประกันออนไลน์ ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์